วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะมื้อนี้แม่น้องแก้มก็จะพามาอัปเดต ลูกหมูอายุประมาณ 3 สัปดาห์ของแม่น้องแก้มนะคะ แต่บอกเลยว่าลูกเพิ่นหลายเนาะเพิ่นก็เลยบ่น่าจะพอได้ น้ำหนักน่าจะบ่ทันฮอดถึงเกณฑ์นะคะ อันนี้คืออายุ 3 สัปดาห์แล้วนะคะ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ 3 กิโลนะคะแม่น้องแก้มคิดว่านะคะ แม่กำลังเอิ้นกินนมเลยกำลังเอิ้นกินนมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกล้านดวงใจเลยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจให้แม่น้องแก้มนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เลยนะคะ คือหมูแม่นี่ตอนเพิ่นท้องอะอ้วนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คือแบบเริ่มผอมแล้วค่ะ แม่หมูนะคะ แม่ให้อาหารเต็มกระบะนี้เลยค่ะ แต่ว่าโตะมันก็ยังลงโตอยู่นะโอ้มีเด็กน้อยขี้ดื้อมา เด็กน้อยขี้ดื้อมาดึงขากางเกง แม่ละนึกว่าแต่ไผมาดึงขากางเกงแม่นะคะ เมืองค่ะ เมืองพากันมาดึงขากางเกง ขี้ดื้อ อยู่นี่ลูกย่างเข้ามา ขี้ดื้อแห้งค่ะเมือง <laughs> ลุ่มขากางเกงแม่แล้ว เต็มอ้อมขา <laughs> น้องแก้มมาจับละ อันนี้คือกำลังเกิดใหม่นะ แต่ว่าเพิ่นพากันออกมากินอาหารนะคะ ออกมากินอาหาร ขอบคุณทุกเลิฟทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ อันนี้กำลังกินแบบแซ่บนะคะ อันนี้คืออายุ 3 สัปดาห์นะคะ แต่ว่าน้ำหนักบ่ทันฮอดเนาะ เพราะว่าเพิ่นลูกหลายโตแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะประมาณ 5 สัปดาห์ค่ะ คิดว่าน่าจะน้ำหนักฮอดเนาะค่ะ 5 สัปดาห์น่าจะเริ่มได้จับออกขายนะคะ มาอีกแล้วค่ะ เด็กน้อยขี้ดื้อ เด็ <laughs> กน้อยขี้ดื้อมาอีกแล้ว เมื่อกันมาเห็นขาผาแม่ เบิ่งติล่ะคะ มาเห็นขากางเกงเฮา ดึงกางเกงแม่พร้อม นะ ดื้อแท้ นะคะ นึกว่าแต่อิหยังป๊อมแปมป๊อมแปมป๊อมแปมนะคะ นะ เบิ่งมาหยอกเฮา มาหยอกแม่ เพิ่นนึกว่าแต่แนวกินเพิ่นหรือเปล่า หลังจากกินนมแล้วแล้วก็พากันออกมานะ หม่องเพิ่นเข้าหม่องเพิ่นออกนะคะ อิ่มแล้วก็พากันออกมาเล่นข้างนอกนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่น้องแก้มนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ มาเด็กน้อยขี้ดื้อ <laughs> มาดึงกางเกง มาดึงเสื้อแม่แล้วบัดนี้ มึงดูดทำไม ดูดทำไม <laughs> ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะ มึงอ่ะ มาดูดกางเกงเฮา อะไรครับ ตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ ตัวนี้ ตัวเมีย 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 ตัวเมียค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เอลลี่ ฮัลโหล เอลลี่ เอลลี่ Thank you เอลลี่ Thank you my friend. Thank you everyone. มึงค่ะ ไผนะมาดูดตูดแม่เนี่ย มึง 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 มาดูดตูดแม่ <laughs> จะบ่ให้จับ Thank you เอลลี่ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ นะ Hello my friend. Baby pig. Baby pig. Baby pig. Thank you, thank you my friend. โอ้ อันนะ โอ้ ดี โอ้ this. ขอบคุณทั้ง 341 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ อ้าว กัดมือ <laughs> กัดมือแล้ว